สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูสุกี้ห่อผักนะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ที่ใครๆก็ชอบค่ะ เราก็นำผักกาดนะคะมาหนึ่งกอเลยค่ะ แล้วก็ล้างให้เกลี้ยงนะคะผักกาดตอนนี้นะคะที่ตลาดนะคะ ใบจะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็นำมาลวกนะคะ ให้ใบมันอ่อนตัวลงนะคะ พอเวลาเราม้วนสุกี้โรลของเรานะคะ มันจะได้ม้วนได้ใบมันจะไม่หักนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนุ่มๆอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มการห่อค่ะ แล้วก็เช็คนะคะว่าใบขาดไหม เราก็ใส่เป็นแครอทค่ะ แครอทซอยนะคะ วุ้นเส้น แล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นสไลด์นะคะ หรือใครจะใส่เป็นปูอัดก็ได้ หรือใครจะใส่เป็นหมูเด้งก็ได้นะคะ ได้หมดเลย แล้วแต่คนจะชอบ หรือใครจะใส่เห็ดเข็มทองก็ได้ค่ะ อันนี้ส่วนตัวไม่ใส่นะคะ เพราะเวลากินรู้สึกว่ามันชอบติดฟันนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้หมูสามชั้นสไลด์นะคะ ซื้อมาโลนึงก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ ถามว่าแพงไหมแพง แต่ถามว่ากินอร่อยไหม อร่อยมากค่ะ ใครชอบหมูสามชั้นสไลด์นะคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ ทีนี้เราก็ขึ้นบนเตาเลยค่ะ นึ่งนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ เราสามารถเช็คได้ว่าหมูของเราสุกไหมนะคะ เพราะผักของเรามันสุกง่ายอยู่แล้ว พอสุกแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ น่าทานมากๆค่ะ แล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ เด็ดค่ะ